สวัสดีครับ วันนี้จะมาต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ อี พี ที่แล้วผมได้ทำไว้ ถึงประมาณนี้เนาะ อี พี นี้นะครับจะมาทำด้วยการใส่โครงหลังคานะครับ เดี๋ยวเปิด คิว อาร์ ซี ขึ้นมานะครับ จะอยู่ตำแหน่งตรงนี้นะครับ นับมาจากหัวเลย จากตัวแรกเลยนะครับ นี่นี่นี่ อันนี้ผมดึงออกมาให้ดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ ตำแหน่งที่เจ็ดนะครับ ก็คือ QRoof นะครับ Open ออกมาเลยเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวดึงตัวนี้กลับออกไปก่อน โอเค จะมีหน้าต่าง Dialog QRoof ขึ้นมานะครับ ให้เราสร้างอันตัวที่สองนะ เพราะอันอันแรกเนี่ยเราสร้างอันนี้ไปแล้วนะครับ ตัวนี้ตัวที่สองเราต้องมาใส่เหล็กก่อนครับ เหล็กรูปพรรณนะ เราเลือกไปเลยนะครับ ตัวที่สองนะครับ กลับมาอีกรอบนะครับ ตัวที่สองนะครับ ตรงนี้เพิ่ม set steel นะครับ แล้วก็ roof steel นะ ก่อนที่เราจะทำการรันเหล็กได้เนี่ย เราจะต้องใส่ตัวนี้ก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอ ขอซ่อนพวกนี้ไปก่อนนะ เพื่อนๆพี่ๆจะงงนะครับ เดี๋ยวขอซ่อนไปก่อน นี่ให้เราเหลือเดี๋ยวแค่นี้ ผมซ่อนให้ดูนะครับ เพื่อนๆพี่ๆไม่ต้องซ่อนก็ได้นะ ผมกลัวว่าจะสับสนนะครับ โอเค เปิดอันแรกนี้ก่อนนะครับ ใช้อันแรกเลยนะครับ มาอันแรกปุ๊บเนี่ยจะมีเหล็กให้นะครับ ตัวนี้เราต้องดูจากวิศวกรกำหนดมานะครับ หรือถ้าเราเป็นวิศวกรอยู่แล้วเราก็ใส่ค่าพวกนี้ได้เลยนะครับ ว่าเราจะใส่อาเซนะกี่เส้นนะครับ หน้านี้นะผมจะยกตัวอย่าง ผมจะใส่ให้ดู สองเส้นนะครับ อาเซคือค่า default ของเขาเลยนะครับ เป็น สามจุดสอง นะครับ เหล็ก C สามจุดสอง นี่นะ เป็นตัวอย่างนะครับ เป็นเคสตัวอย่างนะ เวลาสร้างจริงอาจจะต่างนี้นะครับ หรือการคำนวณโครงสร้างก็ต่างจากนี้ออกไปนะ อกไก่ก็จะใส่เป็น สอง ซี นะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คูณ ห้าสิบ นะ อ่ะย้อนกลับมาฝั่งนี้นิดนึงนะครับ จะมีเหล็กตรงนี้ อาเซเนี่ย แล้วก็ช่องที่สองเนี่ย จะมีเหล็กแบบเหล็กกล่อง แล้วก็กล่องสี่เหลี่ยม ตัวนี้กล่องสี่เหลี่ยมผืนผ้า กล่องสี่เหลี่ยมพอดีนะครับ อันนี้เป็น angle เนี่ย ไม่ต้องไปใส่นะครับ เป็นเหล็กฉากนะนะครับ ไม่ ไม่ ไม่ต้องไปใส่นะครับ โลโก้หลังคาเราบางทีมันก็ไม่ ไม่ได้ใช้นะ เนี่ย เราจะใช้แค่เหล็ก C เหล็ก rectangle เหล็ก tube นะครับ angle ก็ไม่ได้ใช้นะครับ ไปเนี่ย เหล็กกลมนะ dimension เท่าไหร่นะ ตัวนี้โครงเหล็กกลมนะ อันนี้เดี๋ยวมาพูดถึงบ้านนะ บ้านทั่วไปนะ ไม่ใช่แบบโกดังอะไรพวกนี้เนาะ กลับมาเหล็ก C ก่อนนะครับ เราเอาค่าเดิมไปนะครับ ผมจะใส่ค่าเดิมนะ นี่ก็คือ สามจุดสอง มิลนะ ก็คือเราตัวนี้เราอย่าเพิ่งไปยุ่งนะ เดี๋ยวจะงงนะครับ ให้รู้แค่ว่า หนึ่ง สอง สาม สาม สามช่องนี้ก่อนนะ เราไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรเยอะนะครับ โอเคนะครับ ถัดจากนั้นให้เราเลือกตัวที่สอง เราก็ใส่ สอง ซี ไปนะครับ แล้วก็ตะเข้สัน เราก็ใส่สองนะครับ สอง ซี ผมจะค่าเดิมหมดเลยนะ มีความหนาให้เราเลือกทั้งหมดเลยนะครับ เป็น dialog ขึ้นมานี่นะ โอเคนะครับ ตะเข้รางเราใส่สองตัวเหมือนกันนะครับ ก็ค่าเดิมไปนะ ผมจะใส่ค่าเดิมไป จันทัน จันทันเนี่ย เป็น หนึ่ง ซี นะครับ แปรสำเร็จก็ใส่แปรสำเร็จไปนะ ดั้ง ดั้งเนี่ยผมจะใส่เป็นเหล็กทูบนะครับ ก็คือเหล็กด้านเท่ากันนะครับ ทูบร้อยคูณร้อยนะ เลือกอันนี้นะครับ สองจุดสาม สามจุดสอง ก็ได้แล้วแต่นะครับ อันนี้อยู่ที่วิศวกรกำหนดนะครับ โอเค เสร็จแล้วจากนั้นให้เรากดโอเคได้เลยนะครับ นี่นะ เพื่อนๆพี่ๆใส่ตามผมได้เลยนะครับ โอเค ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะไปต่อนะ กดโอเคปุ๊บ เดี๋ยวเปิดพวกหน้าต่างนั้นขึ้นมาก่อนนะครับ โอเค เมื่อคลิกหน้านี้นะ เราให้กดเรากดชิปแล้วก็ Z นะครับ เขาก็จะซูมออกมาตรงตรงนี้นะครับ เราไม่ต้องมาจิ้มซูม Extend ตรงนี้นะครับ นี่ อย่างเช่น ปกติหาไม่เจอนะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆหาไม่เจอให้เรากดตรงนี้ก็ได้นะครับ ซูม Extend นะ หรือชิป Z นะครับ โอเค ไปต่อนะครับ จากนั้นจะมีคิวที่สองนะ ไอตัวที่สองนี่ครับ เป็น Roof Steel นะครับ ให้เราเลือก Roof Steel ได้เลยนะครับ จิ้ม Roof Steel ขึ้นมา เขาก็จะมี Dialog ของหน้าต่างที่เราจะรันเหล็กใส่หลังคาเข้าไปนะครับ จากนั้นเราก็ทำการรันเหล็กได้เลยครับ สอง ซี นี่ก็คือ Access จุดนี้นะครับ เสร็จแล้ว ให้เพื่อนๆพี่ๆรันเหล็กตัวถัดไปเลยครับ เป็นอกไก่นะครับ รันได้เลย กดโอเคไปนะครับ ถัดจากนั้นให้รันตะเข้สันได้เลยครับ รันทีละตัวทีละตัวได้เลยนะครับ กดโอเคนะครับ ก็จะได้หน้าต่างขึ้นมาลักษณะนี้นะ นี่สวยเลยนะครับ ในกรณีนี้นะโครงหลังคาเนี่ยเป็นอะไรที่เราสร้างยากมากนะครับ เป็นค่อนข้างเสียเวลาใช้เวลาเยอะนะ ใน SketchUp เนี่ย ตัวนี้ ปลั๊กอินตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์มากเลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆ โอเค เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวไปตะเข้รางได้เลยครับผม ฟึบ Door Steel กด Door นะครับ นี่ จากนั้นให้เรารันตัวนี้จันทันต่อได้เลยครับ ระยะจันทัน ก็หนึ่งเมตรนะครับ ผมจะอิงค่าหนึ่งเมตรไปนะครับ กด ปึ๊บนี่มาแล้วสวยงามนะครับ จากนั้นแปรนะครับ purlin นะครับ แปร เราใส่เป็น ถ้าเป็นแปรสำเร็จ หรือเอ้ยพูดผิด ถ้าเป็นหลังคา ซี แพ็ค เราก็ใส่เป็นจุดสามสิบไปนะครับ หรือยี่สิบแปดนะ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่กระเบื้องนะครับ แล้วแต่ กระเบื้อง ซี แพ็ค เนาะ มันไม่เท่ากันนะครับ ถ้าเป็นลอนคู่ก็เม็ดหนึ่งนะครับ อันนี้ เพื่อนๆพี่ๆน่าจะ ทราบกันอยู่ดีอยู่แล้วเนาะ โอเคนะครับ ไปต่อนะครับ กด Door Steel ได้เลย ฟึบ เขาก็จะขึ้นหน้าลักษณะนี้นะครับ นะ จากนั้นให้เพื่อนๆพี่ๆใส่ดั้งต่อได้เลยครับผม กดดั้งปุ๊บ เขาถามว่าจะต้องเลือกเขียนที่อกไก่นะครับ เลือกเขียนดั้งนะครับ เราก็เลือกจิ้มตรงนี้ เขาจะรันขึ้นมาเนี่ย ในกรณีที่รันขึ้นมาได้เนี่ย จะต้องรันอยู่บนอาเซนะครับ มันถึงจะโผล่ขึ้นมาเนาะ นี่ อันไหนมีอาเซเนี่ย มันจะวิ่ง ชนได้เลยนะครับ ปุ๊บ อ่า เดี๋ยวลองจิ้มดูได้นี่ เห็นไหม ผมจิ้มให้ดูแล้วมันก็เขาก็จะขึ้นตรงอาเซเท่านั้นนะครับ เห็นไหม เพื่อนๆพี่ๆ นี่นะ เข้าใจนะครับ เวลาก่อนจะรันเราก็อันนี้ก็ได้ แต่ส่วนตรงนี้ไม่ต้องไป ซีเรียสมากนะครับ เรา move เอาแล้วก็ขยับขยับเอา ด้วย manual นะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับ รันปัญญา พูดผิด รันดั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ปิดได้เลยครับผม ปิดได้เลย จากนั้น เพื่อนๆพี่ๆจะเห็นได้ว่า ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมซูมเข้าไปก่อน เนี่ยครับ เหล็กเขาค่อนข้างห่างอยู่ลักษณะนี้นะ ห่างอยู่นี้ครับ ถอยหลังออกมานิดนึงนะครับ โอเค ให้เราเลือกตัวที่สามนี่ครับ move steel นะครับ move ลงมาเลย เขาจะบอกว่าให้เราเลือกอาเสตัวริมนอกและจันทันที่ใกล้ที่สุดนะครับ กดโอเคนะครับ เลือกอาเสก่อน อาเสก็คือตัวริมนอกเนี่ย แล้วก็จันทันที่ใกล้ที่สุด เราก็เลือกตัวนี้นะครับ ปุ๊บ เขาก็จะลงไป แบบนี้นะครับ กดเคาะ space bar นะครับ ปุ๊บ ให้เมาส์มัน ลักษณะขึ้นสีดำนะครับ นี่ นะครับ ประมาณนี้เนาะ นี่ได้แล้วนะครับ สวยงาม เขาก็จะ move ลงมาหมดเลยนะครับ นี่ ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ move มาลงมานะครับ เนี่ย เขาจะ drop ลงมานะ สวยเลยนะครับ สวยงามมากนะ นี่ มีตัวนี้เราก็ปรับแต่งนิดนึงนะครับ โดยใช้ปลั๊กอินตัวนี้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ เราไม่ต้องไปทำข้างในไอ้นี่นะ ไม่ทำไม่ต้องทำเข้าไปข้างในกรุ๊ปนะครับ เราเอานอกกรุ๊ปได้เลยนะ ไม่ต้องไป move นอกในกรุ๊ปนะครับ ก็ move นอกกรุ๊ปไปได้เลย โอเค เราก็จะได้โครงหลังคาแบบนี้นะครับ ส่วนตรงนี้จะมีซ้อนกันอยู่นะ ตอนที่ผม run ตะเข้สันนะครับ ก็จะชื่อว่า hip นะ ตามจริงตะเข้รางจะชื่อว่าวาเล่สักอย่างนะนะลบลบลบทิ้งไปอันหนึ่งนะ ลบ delete ได้เลยนะครับ เลือก delete นี่เดี๋ยวซ่อนวาเล่ไปก่อนปึ๊บกด hip ลบทิ้งไปนะครับ จะมีวาเล่สองตัวเห็นไหมครับ ทีนี้จากนั้นเสร็จแล้วให้เราเปิดเปิดตาขึ้นมานะครับนี่จะได้โครงหลังคาที่สวยงามนะครับ โอเค จากนั้นเสร็จแล้วให้เรากดกลับไปก่อน อย่าเพิ่ง change นะครับ อย่าเพิ่ง change หรือจะ change ก็ได้นะ เดี๋ยวผม change ให้เพื่อนๆพี่ดูนะ ตอนนี้ผมปิดไปก่อนนะ change เนี่ย ตอนนี้ยังเป็นเหล็กที่มันไม่สมจริงนะ จะเป็นเหล็กรูปแบบนี้นะครับ นี่เรา change จะมีปุ่ม change ตรงนี้นะครับ change shape นะครับ เราเลือกได้เลยครับผม ปึ๊บ เขาก็จะเป็นเหล็กที่มันสมจริงนะ เคาะ space bar หนึ่งครั้งนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะซ่อนตัวนี้ไปก่อนนะ ผมเลือกหลังคานะครับ กดปิดนะครับ ปิดปุ๊บนะ นี่แล้วเรามาดูนะครับ ตรงนี้ ส่วนระหว่างนี้นะ นี่นะ นี่ครับเหล็กสมจริงเลย ระหว่างนี้นะ ที่เหล็กที่มันค่อนข้างห่างกันเนี่ย เราสามารถ move ขยับได้นะครับ ขยับแบบนี้ได้นะ ขยับแบบนี้ก่อน ขยับให้เท่ากันก่อนนะครับ ขยับแบบนี้ แล้วเรากดตรงนี้ก่อน กลับมานี่ก่อนนะ กลับที่ไปที่ main นะครับ main dialog ก่อน กลับมานะครับ เราสามารถ cut แบบนี้ได้ หรือเราสามารถ flip ได้นะครับ flip เหล็กกลับด้านกัน นี่ให้มันกลับไปด้านเดียวกันนะ นี่เห็นเขาหันเห็นหันหัวแบบนี้ไหมครับ ฟึบกลับมาอ่าทันไหมครับ ทันไหม ให้เราพลิกกลับด้านก่อน อ่า ลองพลิกก่อน อ่า เรามาตัวที่นี่ครับ ตัวสุดท้ายนี่ครับ เขาเรียกว่าเขาเขียนจะเขียนว่า flip นะครับ ถ้าเราเลือกที่ flip ก่อน แล้วก็มาคลิกที่นี่ ฟึบ ก็จะเปลี่ยนด้านให้เรา ฟึบ ฟึบ อ่า ประมาณนี้นะ โอเคนะครับ โอเคนะครับ โอเค จากนั้นไปต่อนะครับ เราสามารถทำแบบนี้ด้วยนะ fillet steel นะครับ เราเลือกอ่า เลือกสองอันนะ เขาให้ select สองอัน หนึ่ง สอง นะครับ นี่ แล้วก็ หนึ่ง สอง อันนี้คำสั่งยังคาอยู่นะครับ เพราะว่าจะเห็นได้ว่าเมาส์เนี่ยจะขึ้นสีขาวๆ ลักษณะนี้นะครับ ถ้าเป็นปกติให้เราเคาะ space bar หนึ่งครั้งนะครับ จะขึ้นสีดำนะ อันนี้คือไม่มีคำสั่งคาอยู่นะครับการเคลียร์คำสั่งก็คือกด space bar นะครับ โอเค เดี๋ยวผมซูมถอยหลังกลับมาก่อนนะ ตัวตัวนี้จะสามารถตัดในลักษณะนี้ได้ด้วยนะ ตัดเข้าจอยในลักษณะนี้เนาะ fill นะครับ fill fill เลย เลือกเนี่ยปึ๊บ ปึ๊บ ฟึบ นี่ สวยงามเลยนะครับ อันนี้สวยงามเลยเนาะ นี่นะครับ ส่วนตรงระหว่างนี้นะจำจริงไม่ต้องเอาเป๊ะมากก็ได้นะครับ จากประสบการณ์แล้วนะ ในการที่ผมทำงานผมเป็น ผู้รับเหมาด้วยเนาะ เราคำนวณราคาประเมินราคา เราดูแค่พอรู้ก็พอแล้วนะครับ เนี่ย จะเอาเป๊ะก็ได้นะครับเนี่ยเราเราเป๊ะก็ได้นะ มุม slope ก็ตามนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องให้เป๊ะหรืออะไรขนาดนี้ก็พอละนะครับ ให้มัน รู้ก็พอแล้วนะครับ แค่พอรู้ลูกค้าก็เข้าใจแล้วนะครับ สุดท้ายแล้วอยู่ที่เราดิวนะครับ นี่เราเข้ามุมแบบนี้ได้นะครับ นี่เห็นไหม มันก็จะเป็นมุมจอยที่ลักษณะนี้นะครับ เราเชื่อมแบบนี้ฟึบ ฟึบนะครับ เขาจะตัดให้เราสวยงามเลยนะ โอเคนะครับ ในการ cut steel แล้วก็มี cut face ด้วยนะครับ cut face ด้วย ก็คืออันนี้นะ อันนี้ อันนี้ อ่า ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ มาที่ cut steel นะครับ ให้เราเลือกเขาก่อน แล้วก็เขาจะบอกว่า select face and steel นะครับ ก็คือ select face ก่อนนะครับ กดโอเคนะครับ โอเค ฟึบ จากนั้นให้เรา select ตรงนี้ ผมจะจอยเอาตัวเนี้ยมาจอยกับตัวนี้นะ ให้เรา select ตัวนี้ก่อน ช้าๆนะครับ ทันไหมครับ นี่ select ตัวนี้ก่อน select หน้า face นี่ หน้าที่เราจะตัดเนี่ยครับ หน้าจะเราที่คัดนี่เนาะ ให้ select ก่อน ฟึบ หนึ่งครั้งมันจะขึ้นหน้า face ลักษณะนี้นะ ให้เพื่อนๆพี่ๆจิ้มในนี้เลยเลย จิ้มฟึบ โอเค นี่เห็นไหม จะตัดได้สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวซูมถอยๆเข้ามาก่อนนะ เห็นไหม แล้วก็อีกอันนี้ อันนี้ อันนี้นะ อันนี้นะครับ เราคัดฟึบเนี่ยครับ เห็นไหม เนาะ สวยงามเลยนะครับ สวยงามมากนะครับ นี่ โอเค เพื่อนๆพี่ๆเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกสักสองอันนะ ก็คือ ตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกตรงนี้นะครับ cut steel นะครับปึ๊บเขาจะบอกว่าให้เรา select face นะครับ select face ก่อน เราก็จิ้ม select ที่ face นี่นะครับ select ที่ face ฟึบ เราก็จึ๊บ จึ๊บนะครับ ถอยออกมานะครับ ซูมเข้าไปหน่อยฟึบเนี่ย เนาะ ส่วนตรงนี้เราจะตัดให้มันเสมอด้านนี้ถูกไหมครับ แล้วก็มาคลิกคำสั่งเดิมอีกครั้งหนึ่งฟึบ select face นะครับ ฟึบ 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 นะเห็นไหมผมกดผิดนะ กด Ctrl Z กลับไปนะครับ ฟึบนี่ แล้วก็อันนี้ฟึบ ถ้าเรากดฝั่งนี้เลยล่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะกดให้ดู ฟึบเขาก็จะมาจอยกับหน้านี้นะครับ เพราะว่ามันก็เกินนะ เวลาเราคำนวณ บี โอ คิว มันก็เกินนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้ด้านนี้แหละครับ คัดด้านนี้นะ ฟึบ แล้วก็จิ้มปุ๊บนะ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะ ผมจะไม่ไอ้นี่นะ เพื่อนๆพี่ๆไปเล่นดูนะครับ ให้ผม คัดทุกตัวก็เดี๋ยวจะกินเวลาเพื่อนๆพี่ๆนะ แล้วก็ เพื่อนๆพี่ๆจะไม่เข้าใจนะครับ ก็ลองเล่นดูนะ ลองเล่นดูก่อนนะครับ ไม่เข้าใจตรงไหนทักถามผมตลอดได้เลยนะครับ อันนี้เป็นการใส่โครงหลังคาเหล็กนะ ในลักษณะนี้นะครับ ส่วนตรงดั้งเนี่ย ผมจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ ว่าดั้งก็คือเราจะต้อง มูฟตัวนี้มารับดั้ง หรือเราจะใส่ดั้ง เดี๋ยวมูฟกลับมาตรงนี้ก็ได้นะครับ เวลาเราสร้างจริงครับ เราก็มูฟต้องมูฟไปอยู่แล้วเนาะ มูฟไปรับรับกับจันทันนะครับ เอ้ยไม่ใช่พูดผิดนะครับ มูฟไปรับกับดั้งนะ มูฟอาเสไปเนี่ย หรือจะเพิ่มเหล็กไปก็ได้นะ เพิ่มเหล็กไปรับอาเสที่มันอยู่สันกลางเนี่ยเนาะ ถ้ากรณีใกล้ๆเนี่ยผมก็มูฟเอานะครับ มูฟมูฟมูฟมาให้มันให้เขาอยู่กันกับตรงกับอกไก่ตรงนี้เนาะ เนี่ยผมมูฟมานี่นะ อุ้ย ซูมเข้าไปนี่นะ นี่ ชิป Z นะครับนะ ตรงนี้เขาก็จะเกินมาด้านนี้นะ เราก็มูฟกลับไป นี่มูฟกลับมารับตรงนี้นะครับนี่นะ ดั้งตัวนี้ก็จะรับอยู่กับอาเซตรงนี้นะครับ ตัวนี้ผมไม่อยากให้สเกลนะเพื่อนๆพี่ๆใช้ไอ้นี่เอาดีกว่านะครับ พุทพูตัวนี้นะ ถอยกลับมาก่อนกลับมาก่อน ถอยหลังอีกนิดนึงนะครับปึ๊บขึ้นมา ฟึบ นี่นะ โอเคนะครับ ตัวโครงหลังคาผมไว้เท่านี้นะ เดี๋ยวเพื่อนๆพี่ๆไปลองเล่นดูนะครับ ลองเล่นกันดูก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาต่อในขั้นตอนถัดไปนะครับ ว่าเราจะต้องทำอะไรก่อนนะครับ ลองรันเหล็กตรงนี้ดูก่อนนะครับ ถ้าเราเปิดตาขึ้นมาเนี่ยมันก็จะขึ้นลักษณะนี้เนาะ แต่ลองรันเหล็กดูก่อนนะครับ อี พี นี้ เดี๋ยว อี พี ถัดไปผมจะพาใส่ตัว ตัวนี้นะครับ cover แล้วก็ roof ทรี ดี นะครับ แล้วก็พวกเขียนเชิงชายนะครับ จะเหลืออยู่ก็จะค้างอยู่หนึ่ง การใส่เชิงชาย แล้วก็ ใส่หลังคา แล้วก็ใส่โคฟนะครับ ก็คือครอบนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ผมลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ